สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดแอร์ในช่วงฤดูหนาวกันนะครับผม แอร์ที่ใช้งานจะเป็นแอร์ Mitsubishi Heavy Duty รุ่น Fuyu Series นะครับ ซึ่งแอร์รุ่นนี้จะมีฟังก์ชันของการทำงานก็คือจะมีในโหมดของ Heating หรือว่าโหมดทำความร้อนนะครับผม ขณะนี้นะครับ อุณหภูมิข้างนอกอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียสนะครับผม ในส่วนของอุณหภูมิในห้องเนี่ย ประมาณอยู่ที่ สิบเก้า องศา สิบแปดถึงสิบเก้า องศานะครับ โดยผมใช้มัลติมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมินะครับผม อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันของการใช้งานของรีโมทแอร์กันนะครับ ในส่วนการทำงานของโหมดทำความร้อนหรือว่าโหมด Heating นะครับผม ทางเราจะกดเลือกโหมดนะครับผมที่รีโมทไปที่รูปพระอาทิตย์นะครับผม ซึ่งจะเป็นโหมดการทำความร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดการใช้งานของตัวเครื่องเลยนะครับ ผมจะตั้งอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบสี่ องศา แล้วก็ในส่วนของพัดลมจะเป็น automatic นะครับ ขณะนี้แอร์กำลังเริ่มทำงานอยู่นะครับผม ขณะนี้แอร์ได้เริ่มทำงานในโหมดของการทำความร้อนหรือว่าโหมด Heating แล้วนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูอุณหภูมิที่ลมแอร์ที่ออกมาจากตัวแอร์นะครับ ว่าทำอุณหภูมิไปที่กี่องศานะครับผม ตอนนี้ลมความร้อนที่พ่นออกมาจากหน้าแอร์นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศานะครับผม ซึ่งจะเป็นลมอุ่นๆนะครับ ตอนนี้เหมือนเครื่องข้างนอกคอมเพรสเซอร์กำลังเร่งระบบอยู่นะครับผม เพื่อทำความร้อนให้ในห้องเนี่ยมีความอบอุ่นนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิของลมที่เป่าออกมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึง สามสิบห้า องศานะครับผม ครับหลังจากที่เปิดแอร์ไปประมาณ ห้า นาทีถึงหก นาทีนะครับผม ตอนนี้อุณหภูมิในห้องนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา ตามที่เราตั้งที่รีโมทไว้ที่ตอนแรกนะครับผม ซึ่งขณะนี้อากาศกำลังดีเลยนะครับ ในส่วนของข้างนอกห้องนะครับผมหรือนอกบ้านเนี่ยอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศานะครับผม ซึ่งในส่วนของ แอร์ Mitsubishi Heavy Duty ตรงนี้เนี่ยมีในส่วนของโหมดทำความร้อนหรือโหมด Heating นะครับผมทำให้สามารถเรานอนสบายได้ในช่วงฤดูหนาวนะครับผม นี่นะครับแอร์ก็ยังทำงาน นะครับ ยังไงตรงนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับผม สวัสดีครับ